สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นการนำภาพมาขยี้ให้ดูนะคะ ซึ่งในแบบก็เป็นพี่ชายเราเองนะคะ จะเป็นการนำภาพหลังใช้ผลิตภัณฑ์ได้ 45 วัน จนเข้าถึงเดือนที่ 18 มาให้ลูกค้าที่มีอาการศีรษะล้าน คล้ายๆกับพี่เราได้รับชมกันนะคะ ภาพแรกก็เป็นรูปกลางนี่เลยค่ะ ต่อไป ก็ประมาณนี้เราจะนำภาพมาให้ได้รับชมกันแบบขยี้ใกล้ๆ ให้ได้เห็นกันชัดๆนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ รูปนี้ด้านหน้าในล่าสุดได้เข้าเดือนที่ 18 จากนี้ไปในแบบผู้นี้ใช้สินค้าตัวไหน ซ้ายมือจะเป็นแชมพูแบบก้อน ขวามือจะเป็นเซรั่มนะคะ คราวนี้เราก็จะมาดูหลังใช้ได้ 45 วัน เป็นภาพเปรียบเทียบนะคะ ภาพที่ 2 หลังใช้เข้าเดือนที่ 2 หลังใช้เข้าเดือนที่ 3 ก็จะเริ่มเห็นชัดขึ้น หลังใช้เข้าเดือนที่ 4 เป็นไงคะ ชัดขึ้น หลังใช้เข้าเดือนที่ 5 หลังใช้เข้าเดือนที่ 6 หลังใช้เดือนที่ 7 จะมีทั้งหมด 2 ภาพข้างบนกับข้างล่าง ส่งมา 2 ครั้ง ก็จะชัดเจนขึ้น หลังใช้เข้าเดือนที่ 8 เป็นไงคะ ภาพเยอะมากนะคะ ก็เริ่ม ตรงนี้ก็เริ่มงวดขึ้น ตรงกลางนี้ก็เริ่มแคบขึ้น วงกลมเริ่มแคบขึ้นนะคะ จากนั้นจะเป็นเข้าเดือนที่ 9 ใช่เนาะ ที่ 9 ก็จะแคบลง ต่อไปจะเป็นเข้าเดือนที่ 10 นะคะ จะเห็นความแตกต่างเยอะขึ้น เข้าเดือนที่ 11 เดือน 12 เข้าเดือนที่ 12 มันจะมีส่งมา 2 รอบให้เห็นเอานะคะ ลองพิจารณาด้วยตาท่านผู้ชมเอง ต่อไปจะเป็นเดือนที่ 13 ย่างเข้าเดือนที่ 13 จะเห็นชัดเจนขึ้นว่าเริ่มงวดขึ้นกระชับขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นเดือนที่ 14 เป็นไงคะ ภาพเยอะมากเลย ก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ย่างเข้าเดือนที่ 15 นะคะ ก็ชัดเจนเรื่อยๆ 16 ชัดขึ้น กระชับขึ้น หลังใช้เข้าเดือนที่ 17 วงข้างหลังเนี่ยจะแคบลง ต่อไปเดือนสุดท้ายล่าสุดนะคะ และเดือนที่ 19 จะนำมาอัปเดตให้ได้รับชมกันในเร็วๆนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ตามภาพนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ